พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าในการฟื้นฟูพื้นที่ประสบอุทกภัยในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายโดยได้เข้าไปติดตามการฟื้นฟูบ้านประชาชนผู้ประสบภัยในชุมชนตลาดสายลมจอยและชุมชนหัวฝายเพื่อให้กำลังใจประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยอาสาสมัครจากภาคส่วนต่างๆที่ยังคงทำงานกันอย่างหนักในการช่วยเหลือฟื้นฟูและตอนนี้ทำงานกันมาเป็นเวลานานกว่า1 เดือนแล้วค่ะ จากนั้นไปอีกจุดหนึ่งนะคะติดตามความคืบหน้าการฟื้นฟูโรงเรียนชุมชนบ้านไม้ลุงขนมิตรภาพที่169ซึ่งขณะนี้การขุดดินโคลนที่ทับถมภายในโรงเรียนออกเนี่ยเสร็จสิ้นไปแล้วทางกำลังพลจากกองทัพบกได้ช่วยเหลือซ่อมแซมรั้วของโรงเรียนที่ถูกกระแสน้ำกัดเซาะจนพังเสียหายและทางโรงเรียนหลังจากนี้ก็จะมีการเร่งวางระบบประปาภายในโรงเรียนต่อไป รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมได้ประสานงานให้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายค่ะเข้ามาช่วยเหลือทางโรงเรียนในการพิจารณาซ่อมแซมในส่วนของอาคารเรียนและอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ได้รับความเสียหายต่อไปเพราะทางโรงเรียนไม่สามารถที่จะรับภาระดำเนินการเองได้ทั้งหมดค่ะ